คาราเดดไหนเธอบอกว่าจะไปเรียนไงอือเไม่ไปแล้วครับอ้าวทำไมอ่ะเอ้าไปก็เหมือนคนอื่นสิผมไม่ชอบเหมือนใคร้าด้วยนี่เธอจริงๆเลยนะฉันต้องสั่งต้องสอนต้องบนปากเียกปากแจะทุกเช้าชอบทำตัวเป็นแกะดโอ้โหพี่สองแค่นี้บ่นด้วยผมหยอกเล่นหรอกผมดูวันผิดวันนี้มันไม่มีเรียนครับอ๋อแล้วไปแล้วไปอุ้ยหนูจะงอแงซะอีกคุณผู้ชมคะ ทำตัวเป็นแกะดำเนี่ยพี่น้องชาวใตเขาแรงหวั่พรือเดี๋ยวมาเรียนรู้ในภาษาถิ่นบ้านเรานะคะแต่ตอนนี้เช็คสภาพอากาศบ้านเรากันก่อนคะ่ะภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวันภาคตะว,วันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวัน ภาคกลางมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งภาคใต้มีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยมีฝนฟ้าขนองร้อยละสิบของพื้นที่ตลอดช่วงทะเลมีคลื่นต่ำกว่า1นเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงประมาณ1เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลวในตอนกลางวันค่ะ มาค่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาเรียนรู้ภาษาถิ่นบ้านเรานะคะวันนี้ถึงคิวของภ uh <dentro S 1> าคใต้นะจ๊ะคําว่าทําตัวเป็นแกะดำในภาษาใตา้พูดว่าอย่างไรเดี๋ยวไปเรียนรู้กับคุณแม็กซ์ไตราสาหรับความหมายของคาว่าแกะดําหรือว่าทําตัวไม่เหมือนคนอื่นผิดแปลกจากคนทั่วไปเขาทากันภาษาใต้เนี่ยเขาจะใช้แค่เพียงสองพยางเ็าจะใช้คําว่าก้างล้างนะครับก้างล้างตัวอย่างเช่นว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาไปลงเรียนกนหมดโมจูใส่ไม่ไป ว่างีกลางล่างอยู่ก็คือเพื่อนเขาไปโรงเรียนกันหมดแล้วทําไมถึงไม่ไปมัวแต่กลางหลางอยู่มัวแต่ว่าทําตัวไม่เหมือนคนอื่นมัวแต่เป็นแกะดําแบบนี้เป็นต้นนะครับขอบคุณแม็กซ์มากเลยค่ะวันนี้ได้เรียนรู้ภาษาใต้เพิ่มอีกหนึ่งคำนะคะอย่าทำตัวเป็นกลางล่างกลางล่างคุณผู้ชมเหมดเวลาขอขายบ้านเราแล้วนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อนบายๆค่ะ